สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีข่าวมาแจ้งสำหรับชาวนาเกษตรกร และก็กลุ่มอื่นๆทุกท่านนะครับ ทางธนาคารธกสนะครับ เปิดมาตรการ สอง มาตรการเยียวยาเกษตรกรนะครับผมสามารถกดอ่านได้ที่มุมขวาบนตามลูกศรนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับคำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สามารถอ่านเองได้ที่ตามลูกศรขวาบนนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่านข่าวที่นี่นะครับ ตามลูกศรนี้เลย